ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของแม่น้ำปั่น วันที่ 9 มิถุนายน 2566 แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด 3 กับ 2 ฟัน 3 เจาะ 92 23 และ 93 ชุด 3 ตัว 9 2 3 ตัวกัน 72 และ 74 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำปั่นบารมีเทวดา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ